And with both of these fighters weighing in at 54 kilograms, ladies and gentlemen, I give you once again,
54 กิโลกรัมครับคู่ นี้
standing here, ready for action in the blue corner. This fighter is 25 years of age, 160 centimeters tall, with a record of 42 fights, 29 wins,
25 ปีครับ 160 เซนติเมตร ครับ 42 ไฟชนะ
representing Myanmar.
29 ครับ
Please put your hands together for So
ก็อยู่ตามตะเข็บชายแดนแล้วครับเป็นชนกลุ่มน้อยครับ
Mi
โซมิอองครับ
Oh! และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ 22 ปีจาก101ประเทศไทยครับ วันนี้สูง 165 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้วถึง 51 ไฟต์ชนะ
แม่มาดูเจ้าตูนกันบ้างครับจาก 101ครับ
37 ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้ยอดกุมารแม็กจันดี from Thailand
ยอดกุมารแม็กจันดี วัย 22 ปีครับสูง 165 เซนติเมตร
นี่ครับเทียบกันเห็นเลยครับ165กับ160ครับอายุ22กับ25ปีครับ แหมยอดกุมารดูจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยครับ โซมีอองนี่ก็ต่อยมาเยอะครับทั้งมือเปล่าทั้งคาดเชือกใส่นวมครับวันนี้ hardcore ครับ
โซเบออนในประเภทเดินบุกตะลุยอยู่เลยนะครับขอให้โอกาสเปิดเลยครับแหมแกบรรเลงต่อแน่นอน ต่ำนิดนึงครับ
ยอดกุมารนี่ก็อาวุธหนักแรงนะครับ โดนก็โอ
โอ้โห
้ ย อย่างนี้เขาเรียกว่าเตะกวาดครับ ล่วงไปเลย
ซ้ายกับขวาครับอาจจะต้องแหมดูทิศดูทางกันหน่อย โอ้โหขวาครับโซมิฮอง
โอ้โหเฉียววืดเลยครับ
เดินยิ้มเข้าหาเลยครับโซมิฮองครับมั่นใจโอ้โหสับล่างครับ ดึงหลบแทบไม่ทัน
สับล่างไปก่อนครับยอดกุมาร โอ้โซมิอองนี่แกถือว่าอึดนะครับ
เป่าตูก็เล็งครับโอ้ย
โอ้ย โอ้ย เห็นเข่าเข้าไปโอ้โห ปากหวอเลยครับโซมิออง
โอ้โหสัญญาณเตือนมาแล้วครับจากยอดกุมารครับ
อ่ะ หวดแข้งคืนครับ
จิบสายยังไม่ถึง
ยอดกุมารก็ยังนิ่งๆอยู่ครับ โอ
โอ้ย้โอ้โห
ย แม่
มาจากกงจักรเลยครับ
ถ้าโดนนี่ไม่อยากจะคิดเลยครับ
อ้าวเกี่ยวไว้ครับลูกนี้ล้มลงไปลุกขึ้นมาใหม่ โอ้โหครับโอ้โหเต็มๆครับแข้งขวา
แข้งขวาอีกทีครับ <laughs> โซมิอองบอกเตะมา
แม่อย่าไปท้าเขาครับเขามาอยู่แล้วครับโซมิออง หวดไปเลยครับ วงในครับป้ายหน้ากดมาตีโอ้โห
โอ้ยหักศอกเข้าไปอีกที
ทั้งเข่าทั้งศอกครับ หาจังหวะคลำทางกันอยู่ บุกเข้าไปก่อนครับโซมิออง
โอ้ยโดนหมัดครับ ผายมือบอกไม่มีอะไรครับ โอ้ย หลุดไปครับหมัดขวาของยอดกุมาร
ถีบขวาไปครับโซมิออง อ้าวโดนกวาดลูกนี้ครับคนจำเบ้าก่อนหมดยกครับ
โอ้ ยกนี้โดนกวาดไปประมาณ3 ครั้งแล้วครับโซมิออง โอ้ก้นจำเบาไปแล้วครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่เป็นจังหวะแรกครับที่โดนเตะกวาดครับ แล้วนี่จังหวะนี้กระชากลงมาแล้วก็ตีเข่าเข้าไปครับ นี่ครับ โอ้โห
ต้องลดการ์ดลงมาเลยครับ
เอาแขนมาปิดเลยครับ เนี่ย360 องศาครับโซมิออง
ลากมาตีครับโอ้โหเข่าเต็มๆหน้า จังหวะก่อนหมดยกเลยครับ ลูกนี้โดนเต็มๆเลยครับแข้งซ้าย ยก2ครับ
โอ้ย ทักทายก่อนเลยครับยอดกุมาร โอ้หมัดครับโอ้อ้อแม่ โดนหมัดก็ไปถึงกระถลาเลยครับโซมิออง โอ้ยเหลี่ยมตัวครับกระชากครับ
ต่อยเขาแล้วเขาไม่สะเทือนเลยครับโซมิออง
อ้าวโดนแข้งอีกแล้วครับ แกออกหมัดน้อยไปหน่อยครับโซมิออง
โอ้กระโดดต่อยเลยครับไม่ถึง ยอดกุมารรัดไว้แทง
โอ้ยศอก
พยายามจะกดหน้าลงมาหาเข่าเลยครับ เร่งแล้วครับยอดกุมารครับช็อตนี้
อ้าวโอ้
เอานับเลยครับโอ้โห
อ้าว โอ้ย อ่ะ สู้ต่อครับ เอาแล้วครับโดนศอกเข้าไปครับโซมิอองกระโดดเข่าลอยครับยอดกุมารหมัด จะ
โอ
ศอกอีกทีนึงเอา
้ย
โอ้ยเตะคล่อมไป
โอ้หน้าตาไม่ค่อยดีนะครับโซมิอองครับตอนนี้ยอดกุมาร
เอา เหลงแล้วครับเหลงแล้วจะปิดบัญชีได้ไหม
ยังไม่เข้าครับอาวุธ เอาเริ่มมาครับโซมิอองครับ เริ่มจะมีซ้ายสวน ยอดกุมารไม่รีบโอ
โอ้ยโดนหมัดครับโอ
้ยหมัดขวาค้รับ
ย <laughs> รีบลุกครับยอโซมิอองชูมือบอกสบายครับ
สบายจริงหรือเปล่าครับ
นี่ถ้าโดนอีกนับหนึ่งนี่แม่
ลุยแหลกแล้วครับยอดกุมารครับเวลาเหลือ 1 นาที
อ่ะ โอ้1 นาทีนี่เหลือเฟือเลยครับ เอา
ขยับไป แต่ยังไม่โดน ไม่รีบครับไม่โดนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งอ้าวหมัดขวาค้รับ
โอ ย
เรียบร้อยครับ
จบเลยครับยก2ครับ โอ้ แย่เลยครับยิ้มแย่ๆเลยครับโซมิอองครับเสียดายครับ โอ้โดนไป3นับเลยครับ วันนี้นี่ <laughs> แม่มาโชว์ทีเด็ดในยก2นี่เองครับยอดกุมารครับ นี่ครับเป็นศอกแรกครับที่โดนนับครับ โอ้โห นับถึง8ครับสู้ต่อครับ
สับมือก็ไปเลยครับนี่ครับสับศอกครับเซทลา ตามด้วยหมัดขวาครับ ลูกนี้ว่าดีไม่โดน
แล้วนี่เป็นนับ2ครับโอ้โหโดนหมัดขวาครับ ฮุกขวาเต็มๆครับ <laughs> แล้วก็ชูมือบอกไม่เป็นไรครับแต่จากนั้นครับ
ดูครับหมัดขวานะครับ โอ้โหซ้ายเข้าหน้าก่อนแล้วก็ปับเข้าไปครับ ค่อยๆเซถลา ด้วยความแรงของหมัดแล้วครับ
แล้วมันเข้าบริเวณกกหูครับเนี่ยครับจุดสลบพอดีครับ โอ้โซมิอ่องเหลือทนแล้วนั่นครับ โอ้3นับเลยครับ